สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาเดินเล่นนะชมทุ่งนานะคะชมบรรยากาศสีเขียวขจีถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกับอาร์แอลเลยค่ะ ในวันนี้อาสังเกตดูนะคะกอข้าวนะก็เริ่มแตกกอใหญ่นะก็เริ่มสูงขึ้นพอสมควรแล้วนะคะก็คิดว่า อีกไม่นานก็คงจะแตกรวงนะแล้วก็คงจะให้ความสวยงามมากกว่านี้นะเดี๋ยวถึงเวลานั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกก็แล้วกันนะเพราะว่าอาเป็นคนที่ชอบอยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่แล้วล่ะนะคะก็จะชอบไปเดินเล่นนะปั่นจักรยานเล่นบ้างนะแล้วแต่นะคะว่า แต่ละวันเนี่ยจะสรรหาแบบไหนหรือบางทีปั่นจักรยานไปอยู่ๆก็ขี้เกียจปั่นก็เดินบ้างสลับนะคะก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวพร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะนี่ก็คือบรรยากาศ ท้องนานะทุ่งนานะของเยอรมันนะคะก็เป็นทุ่งนาข้าวสาลีนั่นเองนะคะก็ตอนนี้ก็ค่อนข้าง สวยงามรวมถึงบางพื้นที่ก็จะเป็นหญ้านะคะเขาปลูกหญ้าสำหรับเอาไว้ให้วัวด้วยนะ ก็จะสลับนะก็จะมีหลากหลายนะอีกสักครู่ก็คงจะมีพืชที่หลากหลายกว่านี้ด้วยนะก็เริ่มนะเพราะว่าเป็นฤดูกาลเพาะปลูกแล้วนะคะก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้ ชมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสนะคะ อาเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะเวลาที่เราไปเดินเล่นนะชมบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะแล้วก็เห็นลมพัดโบกสะบัดเนี่ยนะคะ ต้นข้าวนะคะใบข้าวนะ เป็นริ้วสวยงามเลยทีเดียวนะคะวันนี้เนี่ยนอกจากที่อาจะได้นำเอาบรรยากาศ ทุ่งนาข้าว สาลีเนี่ยนะคะมาฝากให้ทุกคนได้รับชมในช่วงเวลานี้นะที่มีแต่สีเขียวสวยงามสดใสแล้วเนี่ยนะคะเราก็ยังจะพาทุกคนชมนะคะ สีสันของดอกหญ้าด้วยนะคะ เห็นไหมคะแม้กระทั่งดอกหญ้านะคะดอกหญ้าก็ยังให้ความสวยงามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะสีเหลืองในโหบ เขาเรียกว่าตัดกันกับสีเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะคะก็สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆของฤดูกาลนี้อย่างที่บอกนั่นแหละเราจะเห็นความสวยงามสีสันของดอกไม้มากมายหลายชนิดนะคะแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้ออกไป สูดอากาศข้างนอกมากยิ่งขึ้นได้ทำกิจกรรมนอกบ้านมากยิ่งขึ้นอย่างที่เราเน้นย้ำเสมอๆนะคะหลายๆคนก็คงจะชอบเช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่จะมาพร้อมกันกับช่วงฤดูกาลใบไม้ผลินั่นก็คือหลายๆคนก็จะเป็นอาการภูมิแพ้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยเรานะหลายๆคนเลยนะไอเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานะแต่ยังไงก็ตามก็ยังชอบอยู่ดีนั่นแหละนะคะเพราะว่าเป็นฤดูกาลที่มีแต่ความสวยงามนะคะเป็นภูมิแพ้ก็กินยาแก้แพ้เอาก็แล้วกันเนาะยังไงก็ตามขอให้ทุกคนนะคะที่มีอาการแพ้เหมือนเราก็ขอให้หายเร็วๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคิดว่าคนไทยหลายๆคนน่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะพอถึงเมษาพฤษภาเนี่ยนะเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะรวมถึง เกสรดอกไม้นะคะเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ไม่มีปัญหาเป็นดีที่สุดนะคะแต่ถ้ามีก็ขอให้ทานยาแล้วก็หายนะคะตัวแอลเองก็เป็นนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายทุกกำลังใจที่แวะมารับชมนะคะ